ไม่เป็นไร
ทำไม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  ใส่ร้ายประชาชนทำไม
ไม่เป็นไร Let me risk it all for now. ขอให้พี่ได้เสียสละตรงนี้ ให้ทุกคนได้เดินหน้าต่อเว้ย ให้ได้เดินหน้าต่อเว้ยแกไม่เป็นไร
ใส่ร้ายประชาชนทำไม
ต้องเสียสละจะมีอีกกี่คนต้องเสียสละอะจะต้องตายไปอีกกี่คน
จะต้องนองเลือดอีกกี่ศพต้องเข้าคุกอีกกี่ศพ Why this have to be the people in your country? Why? Tell me why. Why this have to be him? Why this have to be the others? How many they are? How many of people will serve a law and unjustice law like this?
อยู่กับหน้าสถานี ตำรวจนครบาลดุสิตนะครับ นายฟรานซิส บุญเกื้อหนุน กำลังรอ รับทราบข้อกล่าวหา ประทุษร้ายพระราชินีนะครับซึ่งโทษ สูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต ต่ำสุด 16 ปี เข้าไปกับทนายเมย์แห่งสำนักงานทนายความสิทธิตำรวจจะไม่ให้เข้าแล้วนะ
อันนี้เป็น แล้วก็ขอบคุณแม่ค่ะคุณแม่
โอเคครับนอกนั้นพี่สื่อมวลชนเชิญนะครับ
พ่อคุณพ่ออีกคน
ไม่อนุญาตนะครับพี่สื่อมวลชนครับอยู่ด้านนอกนะครับ
เอาพ่อไหม
ก็เมื่อกี้ที่เห็นร้องไห้ไปนี่คือการลาเพื่อนนะครับเพราะไม่ทราบว่า วันนี้ไป ทางตำรวจจะขอให้ขังเลยหรือเปล่าแล้วจะได้ ถ้าเกิดมีการคัดค้านประกันทางศาลจะให้ประกันหรือเปล่านายฟรานซิสอายุ 21 ปี นักเรียนปีที่ 2ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยมหิดลและเป็นแกนนำ อดีตประธานกลุ่มภาคีนักศึกษามหิดล ต่อต้านเผด็จการนะครับแล้ววันที่ 22 ที่ผ่านมา แกอยู่ ไม่ใช่วันที่2วันที่ 14 ที่ผ่านมาแกอยู่ใน